สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกัน ชิ้นนี้มันคือเลโก้นะคะทุกคนก็ อันนี้เราซื้อมาจากจีนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราใช้เป็น คัตเตอร์เนาะนี่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะทุกคนมาแล้วทุกคนก็คือเมื่อกี้ไปทำธุระมานะ ก็มาแกะกันเลยดีกว่า แกะด้านนี้ ชื่อ เราสั่งมา4อันนะทุกคน30กว่าบาท คืออันแต่ละอันมันถูกมาก อันนี้5บาททุกคน นี่ ก็จะเป็นตัว หมาป่าตัวนี้ นี่ เป็นตัวนี้นะทุกคนชื่ออะไรไม่รู้ เราจำไม่ได้นะ นี่แล้วก็มีตัวนี้ เป็นคู่กันใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้ ก็คือ สองอันนี้อันละ5บาทนะทุกคน แล้วก็ อันนี้6บาท อันนี้16บาท ก็คือถ้าซื้อ เนี่ยตัวแบบเนี้ย2กล่อง ก็คืออีกกล่องหนึ่งจะราคาเต็มนะทุกคน ก็คือมันเป็นส่วนลดกล่องหนึ่งนะคะ นี่โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะมาดูนี้กัน ตัวนี้น่าจะชื่อนิกมั้งใช่ปะไม่รู้ เราไม่แน่ใจเหมือนกันอะ จากเรื่องซูโทเปียนะทุกคน นี่ อุ้ยมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีนี่ ใบประกอบมาให้ เดี๋ยวเราให้ดูตัว แรกที่เราทำนะ นี่เป็นตัวนี้ คือพ่อเราเอามาให้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เลยติดใจ เราก็เลยสั่งมาอีกนะทุกคน เท่านี้30กว่าบาทเองนะ นี่ แล้วก็มี ก็คือเขาเป็นคู่กันใช่ไหม เราก็เลยสั่งมา ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราต่อเสร็จเราจะถ่ายคลิปสั้นให้ดูนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ